เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวตัวละครนะครับสองตัวไปเลยนะครับวันนี้พิเศษนะเพราะว่าเขาเป็นตัวละครที่หน้าตาเหมือนกันทุกอย่างนะครับอย่างที่เพื่อนได้เห็นเลยนั่นคือทางด้านของซุปเปอร์ไซย่าทางล่าง Power Up คล้ายๆเป็นซุปเปอร์ไซย่า หนึ่งจุดศูนย์ อะไรประมาณนี้นะครับในภาค Android Cell Saga นั่นเองนะครับผมได้ไปฟาร์มลิงก์ของเขามาเรียบร้อยแล้วดาวลุงนะครับมันอาจจะดู ไม่เต็มสิบซะทุกอย่างเนาะก็เลยคิดว่าแค่นี้พอแล้ว <laughs> กูขอแค่นี้พอแล้วขอรีวิวหน่อยเถอะเพราะว่าอยากจะรีวิวมากๆเลยตัวนี้นะครับแต่ไอ้สิ่งที่มันขาดเนี่ยแม่งเสือกเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรนะสำคัญที่สุดด้วยนะดูเด็กมันบวก Attack คือแบบ ลิงก์ครอบครัวเบจิต้านะครับแล้วเป็นลิงก์ที่โคตรสำคัญเลยบวกทั้ง สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เสียดายเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรวันนี้เราก็จะมารีวิวทั้งสีแดงตัวนี้นะครับที่ได้รับการ EZA กับทั้งสีเหลืองตัวนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นแพ็คคู่ไปเลยนะครับก็ลิงก์ก็ถือว่ายังไม่เต็มแต่ขอรีวิวเลยแล้วกันเพราะว่า เดี๋ยวจะไม่ได้ทำซะเนาะเดี๋ยวก็จะลืมนะครับผมมาวันนี้ก็จะมาลอง test ในด่าน Super Battle Road นะครับที่เป็นของครอบครัวเบจิต้าคือด่านที่สามสิบเจ็ดนั่นเองครับมาดูกันว่า damage จะเท่าไหร่นะครับ damage เท่าไหร่ link skill เป็นไงจะพอจะแทงอะไรได้ไหมนะครับมาลองลองดูลองดูกันเนาะเพราะว่าผมไม่อยากเอาไป test ที่แบบด่านธรรมดานะครับผมอยาก test ด่านที่เอามาใช้จริงๆนะเพื่อจะดูว่ามันใช้ได้จริงไหมมามาเลย โอเคโอ้โห คือข้างหน้านะโดนหนักมากนะฮะ คือมาถึงกูต้องใช้ item เลยอะ คือถ้าไม่ใช้ item นี่คือไม่ไหวนะ <laughs> คือแบบโหเฮ้ย ขนาดนี้เลยหรือเออ ขออนุญาตใช้ item ไปเลยนะฮะ โอ้โหแล้วดูข้างหลังนี่คือแพ้สีเลยนะเดี๋ยวดูนะวันเนี้ยว่าโดนแพ้สีจะเท่าไหร่นะฮะมา โอ้ย ตายเลยปะเนี่ย โอ้โห โคตรแรงคือด่านไอ้ Super Battle Road หลังๆนี่มันเก่งมากๆเลยนะฮะ มาดิ โอ้ย ดูนะ damage เท่าไหร่นะแต่ผมว่า link skill ไม่ค่อยดีนะพอลิงก์กับเบจิต้า จี ที ไง สองล้านสามนะฮะ แต่คือตีไม่เข้าอยู่แล้วว่ามี item ไง มา ลิงก์ได้ไหม พลังโจมตี base เริ่มต้นนะครับอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่น พลังป้องกัน หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับนี่คือพลังป้องกันระดับโอ้โห สองแสนนะฮะหนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับนี่คือพลังระดับป้องกันที่เยอะกว่า แอล อาร์ ด้วยซ้ำไปนะฮะ อ คือแบบสุด สุดมากๆครับสำหรับทรังค์ตัวนี้เนี่ย คือแบบพลังป้องกันเยอะมากๆนะครับ โอ้โห โอเคเลยนะ สำหรับผมนะครับ โอเคเลย อ่า งั้นผมขอ คืออยากจะสตันมากนะ ไอตัวเนี้ย อืม ขอสตันมันหน่อยเถอะ เออ อืม ยิงโกคูไป คือมันจะตายอยู่แล้ว เอาให้มันตายครับสำหรับโกคูเนาะ โอ้ย แล้วโกคู เอ้ย เบจิต้าของเรานะครับ มันไม่ได้ติดทำให้ตายใหญ่ได้ไงงี้จะแทงไม่ได้ครับ มาดูครับว่าจะไหวขนาดไหน โอเค ติดสตันสวยฮะ สองแสน สองล้านสอง ก็ อุ้ย ติดสตันด้วย อู้ คือน่าจะเป็นเบสสูงสุดแล้วไหม คือถ้าเราใส่ตัวซ้ำ ตัวซับไปอีกอะ น่าจะอยู่ที่ประมาณสองล้านห้าได้นะฮะ นี่ผมว่าน่าจะ น่าจะมากสุดแล้วนะครับ แต่ผมชอบในส่วนของพลังป้องกันของทรังค์นะครับ ค่อนข้างที่จะโอเคเลยอะ เริ่มต้นมาพลังป้องกันเยอะ มากๆนะครับ เออ นี่เป็นอะไรที่โคตรดีเลยนะฮะ มันโดน เขาเรียกว่าอะไร โดนสตันอยู่ด้วยนะ ก็สบายครับ คือถ้าโดนสตันนี้ก็สบายเราครับ ยิงชิวๆเลยครับ ยิงฟรีๆไปเลยฮะ คือต้องบอกว่าพลังป้องกันเยอะมากๆนะฮะ ใช้ได้เลยนะฮะ นี่เบจิต้าตัวนี้ EZA ก็เก่งนะ อืม ผมดูแล้วทีเนี้ยบอกคือเบจิต้า จี ที แหละ <laughs> คือเบจิต้า จี ที นี่โคตรบ่อเลย บอกตรงเลยนะ เบจิต้า จี ที นี่บ่อมาก แล้วลิงก์เราไม่ได้ด้วยนะ คือลิงก์ไม่ได้ดูดิ ดู ดูพลังป้องกันแสนแปดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไม่ลองใช้ไอเทมมั่งดูไหมอยากรู้เหมือนกันว่า จะไหวถึงขนาดไหนนะฮะ มา ข้างหลังอะตัวหลังน่าจะโดนหนักนะฮะ ตัวสีเหลืองข้างหลัง โอเค ไม่ติดสตันด้วยนะฮะ สองล้านห้านะฮะ โดนเท่าไหร่ครับ อู้ตีไม่เข้าเลยเหรอ มันโดนลบ มันโดนลบพลังโจมตีด้วยไง โดน lower attack ไปแล้วไง เท่าไหร่วะ โอ้ มันหืมแข็งนะ แต่อย่าลืมนะครับว่าฝั่งนั้นนะโดน lower attack ไปแล้วรอบหนึ่ง โอเคครับ ผ่านไปเรียบร้อยครับ ด่านแรกถือว่านะตอนนี้ผมค่อนข้างที่จะพอใจมากเลยครับ เพราะพลังป้องกันเยอะแบบ เยอะแบบเยอะโคตรๆเลยนะฮะ อันนี้คือแบบสบายเลยนะ อันนี้คือแบบ อื้อหือ บอกเลยว่าคือโคตรดีนะเออบอกได้เลยว่าคือโคตรดีนะฮะ คือพลังป้องกันนะเยอะมากๆ อ่ะเดี๋ยวเราลองไม่ใช้ไอเทมป้องกันดูดิแล้วมาลองดูนะครับว่าจะไหวถึงขนาดไหนนะมาลองดู มา อาจจะตายเลยก็ได้เหมือนกันนะฮะไม่รู้เหมือนกันแต่พลังป้องกันเริ่มต้นน่ะแสนแสนหกผมมองว่าโอเคแล้วนะคือเริ่มต้นขนาดนี้คือคือดีแล้วนะฮะ แล้วดูมันไม่ใช้ท่าไม้ตายใส่ผมเลยนะไอ้สองพ่อลูกคู่นี้ <laughs> มันคงมาใช้ใส่ทั้งข้างหลังผมแน่นอนนะ ทั้งเอาหน่อย เนี่ยผมมองว่าในส่วนของพลังโอ้โหตีไม่เข้า นี่คือผมไม่ได้ใช้ไอเทมอะไรเลยนะตีไม่เข้านะฮะ โอ้โห คือลิงก์กับเบจิต้าน่าจะดีนะเออแต่ผมต้องต้องทำอย่างนี้นะเพราะว่า มันลิงก์ skill ห่วยแตกมากๆเลยนะ อืม ลองดูดิลองดูดิมาโอ้ยดูดิธรรมตายตัวเท่าไหร่ฮะตายเลยไหม สองแสนแปดอุ้ย เรียบร้อยฮะ คือโดนโดนโกคูตีอยู่มาสองหมื่นเก้าใช่ไหมเมื่อกี้คือ เจอตีสองหมื่นเก้านะโดนถ้าไม่ตายสองแสนแปดนะครับผมก็ต้องบอกว่า คือมันโดน มันโดนสีมันโดนสีไม่โดนไม่โดนสีชนะทางอะไรนะเมื่อกี้รู้สึกตัวเมื่อกี้จะเป็นสีอะไรวะสีเหลืองว่าถ้าจำไม่ผิดนะครับผมค่อนข้างโอเคนะคือโดนถ้าไม่ตายไอโดนถ้าไม่ตายเรารู้อยู่แล้วว่ามันโดนหนักนะครับแต่โดนต่อยอ่ะสองหมื่นแปดเท่านั้นเองนะครับโดนต่อยแค่สองหมื่นแปดเท่านั้นเองผมมองว่าโอ้โห คือถ้าเป็นตัวอื่นอ่ะที่พลังป้องกันไม่ถึงระดับแสนเนี่ยมาโดนด่านนี้ทีโดนไปเจ็ดแปดหมื่นได้เลยนะฮะคืออันนี้คือโดนเบาแบบเบามากๆนะค่อนข้างที่จะ ผมค่อนข้างที่จะประทับใจนะครับสำหรับทั้งทั้งทั้งสองตัวเลยนะเรื่อง damage สอง สองล้าน สองล้านขึ้นอันนี้คือผมกล้าการันตีเลยว่า damage สองล้านขึ้นแน่ๆนะครับทั้งสองตัวนี้นะฮะ คือมองว่าเอาไปเล่นด่าน Super Battle Road นี่คือสบายนะเป็นตัวยืนคือถ้าเกิดเล่นด่าน Super Battle Road ไหวอ่ะผมมองว่าไปด่านไหนก็ไหวหมดแล้วครับจริงๆนะคือผมมองว่าไปด่านไหนก็ไหวหมดแล้วครับด้วยระดับพลังป้องกันถึง แสนขนาดนี้นะครับคือแบบพลังป้องกันมันเยอะจริงๆคือแสนหกนี่ไม่ใช่ได้น้อยนะเว้ยแสนหกนี่คือระดับที่คุณไม่ต้องไป stack อะไรเลยนะครับเออคือผมมองว่าเยอะมากๆนะครับสำหรับตัวแบบตัวอย่างนี้แต่ผมไม่มั่นใจว่ามันจะอยู่ตลอดเลยไหมระดับความป้องกันขนาดนี้ผมขอดูข้อมูลก่อนนะครับสำหรับทั้ง สีเหลืองตัวนี้นะครับมาดูนะว่าพลังป้องกันเขาจะ max ที่ขนาดนี้เลยหรือเปล่า คีบวกสี่นะครับ Attack and Defense บวก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคือแบบ คือคุณจะ max พลังป้องกันอยู่ที่แสนหกอย่างนี้ตลอดทั้งเกมเลยนะครับ และก็ความสามารถของสีเหลืองตัวนี้นะครับ เมื่อยิงท่าไม้ตายทุกครั้งนะจะทำการเพิ่มพลังโจมตีหลังยิงแล้วจะทำการเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ สาม turn ก็หมายความว่าถ้าในหนึ่ง turn นะครับเราติดยิง โทษทีเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าในหนึ่ง turn นั้นนะครับเรายิงท่าไม้ตายสองรอบ ก็เท่ากับว่าหลังยิงเสร็จแล้วสองรอบ stack ของทั้งตัวนี้นะครับจะบวกไปเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะค่อนข้างที่จะเป็นตัวที่แทงได้ดีมากๆเลยครับเอาง่ายๆที่เกิดเรายิงก่อนอย่างเงี้ยแล้วพอศัตรูตัวข้างหลังมาโจมตีต่อพลังป้องกันของทั้งมันจะเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากการยิงท่าไม้ตายนะครับตัวสีเหลืองผมมองว่าตัวสีเหลืองแม่ง ดีมากๆนะแล้วผมมาอ่านดีนะเขามีความสามารถในการ disable enemy guard ด้วยนะครับคือทำการปลดการ์ดคู่ต่อสู้โอ้โหนี่คืออีกตัวหนึ่งที่ผมมองว่าดีนะครับตัวสีเหลืองได้ตัวที่แบบว่าเทพในการแทงมาอีกแล้วหนึ่งตัวนะครับทีนี้คือสบายแล้วนะมีตัวมีตัวแทงที่ค่อนข้างที่จะดีนะโอ้โหคือแบบเฮ้ยขนาดนี้เลยเหรอวะ โอ้โหคือทำมาแล้วนี่ แอล อาร์ ยังอายเลยนะพลังป้องกันเยอะจริงๆ นะครับมาดูตัวสีแดงมั่ง ตัวสีแดงก็ จะมีความเก่งคล้ายๆกันนะครับแต่ตัวสีแดงจะทำการ stack ก่อนยิงนะครับหนึ่ง turn บวกพลังป้องกันและพลังโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn นะครับแต่ตัวสีแดงรู้สึกจะ ค่อยๆเก่งค่อยๆเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับผมไม่ได้เก่งแบบว่าอะไรขนาดนั้นนะครับจะค่อยๆเก่งขึ้นเรื่อยๆเพราะว่า ตัวของเขานะครับจะเริ่มต้นที่ Attack Defense บวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็คีบวกสองเพิ่มถึงสี่นะคือจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับพลังพลังโจมตีของครั้งตัวเนี้ยจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับไปถึงเท่ากับตัวสีเหลืองแต่มันจะค่อยๆเก่งตัวเนี้ยเออมันจะ stack ไปเรื่อยจนถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับก็ค่อนข้างที่จะ ดีนะเพราะว่ามันเก่งขึ้นเรื่อยๆแต่อาจจะ เสียเปรียบนิดนึงนะครับแต่ที่สำคัญที่ผมมองว่าสีแดงนะครับจะค่อนข้างที่จะ เอาไปเล่นในด่านพวกจะเหมาะกับด่าน Super Battle Road มากนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวเองนะครับจะมีในส่วนของพลังป้องกันที่เพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สิบ turn ตั้งแต่ที่เริ่มมาครับผมถึงว่าดีทำไมมันทำไมมันตัวมันแข็งยังวะนี่แหละครับนี่คือความสามารถของตัวสีแดงที่ผมมองว่าเหมาะมากๆเลยนะเอาเอาไปเล่นในด่าน Super Battle Road นะครับเพราะว่า เกาะเขาจะแข็งอย่างนี้แสดงว่าตัวสีแดงอ่ะจะพลังป้องกันแสนหกอย่างเงี้ยสิบ turn นะสิบ turn เอาไปเลยครับแสดงว่าผมมองว่าตัวสีเหลืองอ่ะพลังป้องกันจะอยู่แค่ประมาณหนึ่งแสนเออแต่ตัวสีแดงอ่ะล่อไปแสนหกเลยนะครับผมนี่คือแบบและนี่คือ stack ที่มันยังไม่ boost ถึงสองร้อยนะคือถ้าเกิด boost ถึงสองร้อยเมื่อไหร่ผมว่า <laughs> โอ้โหพลังป้องกันมันจะทะลุไปถึง สองแสนเลยหรือเปล่านะฮะสำหรับ ทรังค์ตัวนี้นะเพราะโอ้โหคือดีนะแล้วก็มีโอกาส มีโอกาสอย่างสูงนะครับ ตัวนี้นะที่จะ stun นะครับ เมื่อมีตัวละครประเภทเบจิต้าอยู่ในทีมคือตัวนี้คือเหมาะ มากๆสำหรับด่าน Super Battle Road นะครับบอกเลยว่าทางตัวนี้เหมาะมากๆ เป็นตัวรับตีนที่ดี มีการ stun อีก โอ้โห แล้วก็ปลดการ์ดคู่ต่อสู้อีก ผมมองว่าทั้ง สอง ตัวนี้นะครับ อยู่ในทีมเบจิต้าแฟมิลี่ได้ดีนะครับ แล้วก็ คือดีไปหมดเลยนะครับสำหรับทั้งทั้งคู่นะ ผมมองว่าทั้งคู่เลยนะ ค่อนข้างที่จะ เป็นส่วนเติมเต็มให้กับทีมเบจิต้าแฟมิลี่ได้ดี คือถ้าเราไม่มีตัวอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ยัดไปเลยไม่ต้องคิดเลยนะ คือทั้งเรื่องของ damage พลังป้องกันอะไรคือไว้ใจได้เลยนะแล้วยิ่งดาวลุงนี่คือสบายๆนะครับ นี่ยังไม่ลองไป test ด่านที่เป็นสีเหลืองทั้งหมดสีแดงทั้งหมดอะไรเงี้ยไม่รู้ว่ามันจะแสดงพลังศักยภาพความสามารถของทั้งได้ดีหรือเปล่านะครับแต่ผมว่าไม่น่าจะมีปัญหานะ เพราะว่า link skill ค่อนข้างที่จะเขาเรียกอะไรวะ link skill ค่อนข้างที่จะดีนะครับ เพราะมีทั้ง Golden Warrior อะไร Super Saiyan คือได้ได้ส่วนของ Super Saiyan ที่ผมว่าก็ดีนะ เพราะว่าในเลเวลสิบบอก Attack ตั้ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมค่อนข้างที่จะเยอะนะครับบวกเยอะมากๆเลยนะครับ เออคือแบบพลังพลังมันบวกเยอะ มี Fire Battle อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ บวกตั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคือผมมองว่าเป็น cat ของพวกซูเปอร์ไซย่าเนี่ยมันค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะฮะเพราะว่าตัวลิงก์ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเพราะขอแค่เป็นซูเปอร์ไซย่าแม่งก็ลิงก์ก็เกือบหมดแล้วนะครับ ความสามารถก็จะค่อนข้างที่จะเยอะนะโอ้โหคือแบบดี ผมมองว่าทางตัวนี้ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ดีนะครับ จริงๆ ผมว่าทีมที่อาจจะดึงศักยภาพของทั้งตัวนี้ออกมาได้อาจจะเป็นทีมของพวกภาค Future นะ เออ เดี๋ยวอาจจะรอบหน้าอาจจะเอาไปอยู่ในทีมของพวก Future Saga อย่างเงี้ยน่าจะโหดนะ เออสำหรับทั้งตัวนี้นะครับ แต่ผมมองว่า มันไปได้ทั้งหมดอะเออ พวก Future Future Saga Time Travel อะไรเงี้ย น่าจะพอไหวเบต้าแฟมิลี่อะไรเงี้ย เป็นตัวยืน Android Cell Saga ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีนะครับ โอเคนะครับ ก็ เป็นไงบ้างครับสำหรับความสามารถของทั้ง EZA ทั้งสองตัวนะครับ มันอาจจะไปแตกใน Super Battle Road นะ แต่อย่าไปสนใจนะ เพราะอันนั้นคือผม test ให้ดูพลังโจมตีและพลังป้องกันนะว่ามันสามารถเอาไปใช้งานได้จริงในด่าน Super Battle Road นะ เพราะว่าด่าน Super Battle Road อย่างที่คนรู้แล้วว่ามันค่อนข้างที่จะ โหดมากๆเลยนะครับผมอ๋อโอเคนะครับ นี่คือรีวิว สำหรับตัวของทั้งทั้งสองตัวนะครับที่ได้รับการ EZA เนาะหวังว่าทุกคนคงจะถูกใจใครมีก็แนะนำให้ปั้นเลยนะครับผมมองว่า เป็นตัวหนึ่งที่ดีโคตรเลยนะครับเหมือนเดิมนะครับใครนะครับที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม